ก็อะไร แป๊บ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 ผมกำลังออนตัวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะ เอาหัวไฟฟ้าเหรอ ปล่อยรอยแพ้เลย อุตส่าห์สร้างชื่อชีโอมา อ้าวคุณไง เออ สารยุติ โอ้ ก็ก็ไปเรื่อยแหละบางทีคนเราเล่นเนาะ ไม่พอใจก็ย้าย ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น มัน drop ง่ายอยู่นะขัดอะคุณเนี่ย ช่วงนี้แร่ไม่แร่ไม่ค่อยแพงแต่พลอยน่าจะแพง อืมพวกพวกแร่พวกอะไรมันมันมันหาง่ายอะมันก็เลยไม่แพงแต่มันก็ราคามันก็ดีอยู่นะครับราคามันก็ เอายากกว่านี้ก่อน อุ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม ง่ายไป ไม่มีนะ ถ้าคุณไม่เล่นพาเนี่ยมันยากจัดเลย อืม คุณเล่นสายไหนอ่ะ เฮ้ยหมัดปิ้นเหรอ ดาบปิ้นโอ้ น่าเบื่อ น่าเบื่อเล่นดาบปิ้นอะ โอ้ ดาบปิ้นคนนี้อย่างอื่นอาชีพอื่นเยอะแยะเล่นดาบปิ้น ไม่เกี่ยวมันเล่นได้ทุกสายแหละไม่เกี่ยว แพงอยู่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บมาแล้ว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 แอดมาแล้วแอดมาแล้วนะครับนะ ผมก็นึกว่าคุณแอะเข้ามาจะว่าจะได้ไป ผมว่าจะผมว่าจะเอาพาคุณไปฟาร์มแถวอันนี้ซะหน่อย ฟาร์มแถวอะไรธรณีซะหน่อย ไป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  บ้าธรณีเข้าได้เหรอธรณีเข้าได้ร้อยหกสิบนู่น โอ้โธ่ สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนนะครับ แอดแบงค์ตัวตึงแห่ง น่านน้ำมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ RAN INTER นะครับ อี พี สาม คุณคุณเอาตัวไปจอดไว้อันนี้ดิเอาตัวไปจอดไว้ธรณีตรงไหนที่มันปลอดภัยปลอดภัยดิ แล้วก็เปิด เอ้ยวินาศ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 เดี๋ยวเวลร้อยหกสิบ หกสิบกว่าแล้วค่อยไปธรณีกัน วินาศอ่ะวินาศ วินาศภัยนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ มันเอออะไรของมันวะ ไปนะครับนะ lightning ตรง lightning speed กูว่าไม่ได้อัพหรอกนะครับนะไม่จำเป็นนะครับนะ มีอะไรอ่ะ มีไหมเหรอ มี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  ไม่ไร มีสิ มีอยู่ตรงน้ำพุไง เอส จี มีอ่ะ ตรงหน้าเลยนะครับมีมี มีมันมีใช่ผมดิ แล้วทำไมกูไม่ว้าไปธรณีวะกูงงกูงงใจตัวเองทำไมกูไม่ว้าไปธรณีให้มันรู้แล้วรู้รอดไปวะ เออ ก็ก็ ก็มาวินาศเนี่ยแหละ ดีครับแอดยังไม่ตันอีกเหรอแอดเออดูถูกกันเกินไปแล้วดูถูกกันเกินไปแล้ว มายืนมายืนมายืนวินาศมามายืนวินาศมาเดี๋ยวฮะ แมปสุดท้ายเลยมันว่างป่ะ อุ้ย สุดท้ายเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยผมกำลังวิ่งไปดูเนี่ย คุณจะดูถูกผมเกินไปแล้วนะครับนะ อ๋อไม่ได้เปิดอันนี้ปั๊มยานะครับ เพราะว่าทำไมกูตายได้ไงวะ บ้าวินาศต้องทำหัวเหลืองด้วยไง สวัสดีครับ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  skill up ครบปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่เวลก่อน ไม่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 มีตีดูดหรอกรอผมด้วยนะครับนะไม่มีตีดูดไม่มีตีดูด ผมผมจะตีคุณสองคนเนี่ยแล้วผมก็จะหาของไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ก่อนนะหาที่ก่อนนะ map สอง map สามน่าจะว่างคุณว้ามาผมกันเนี่ย ขาย ไอ ดี ใครมีดิส เอส จี ใครมีดิส เอส จี บ้างนะครับมันดิสมันมีหลายดิสจะอยู่ดิสใครจะอยู่กิวใครนะครับนะ ลุงแดงลุงแดงครับลุงแดง แอแอตัวปลอม เขาใช้ตัวอักษรพิเศษไงวะ แอแอตัวปลอมเนี่ยดูชื่อเขาอีกทีนี้นั่นไงไอบวกลบๆอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อนั่นตัวนั้นจัตวาเหรอ อ๋อนึกว่าตัวอักษรพิเศษไอเราก็เศร้าใจ ขอให้ตรงนี้อย่ามีตี้เถอะ แอดจะเล่นสายเดียวเลยไม่มีตี้คุณแอดว่ามา แอดจะลองเล่นพาวล้วนดูก่อนนะครับนะจะลองเล่นพาวล้วนดูก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่น เอ่อพาว พาวอะไรก็แล้วแต่พาวดงพาวเด็กนะครับนะขอเล่นพาวล้วนดูก่อนนะครับดูซิว่าเล่นได้ไหม เดี๋ยวของคุณเต็ม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะหลวงพี่ สวัสดีฮะสวัสดีฮะหลวงพี่สวัสดีฮะ บัฟกาเจ๋หน่อยบัฟให้หน่อยบัฟให้หน่อย อุ้ยสามพันกว่านะครับนะแอดครับเราจะซื้อไว้บนหัวกิวยังไงฮะ ฮะ ฮะอะไรนะ เราจะอะไรนะ เออ ซื้ออะไรวะไอ้ที่ที่หลวงพี่สวัสดีนะฮะหลวงพี่สวัสดีฮะกี่โมงแล้วหลวงพี่เนี่ยไม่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 ทำไม่ทำไม่ทำมาไหนครับเนี่ย ลืม อ๋อนึกว่าลืมไปแล้วฮะ เล่นเล่นผิดด้วยกูกูเล่นเล่นมุกผิดด้วย เล่นผิดด้วย ผมจะบอกว่าไม่จำวัดเหรอชื่อเราจะเอาชื่อไว้บนหัวยังไงแอดก็ไม่รู้อ่ะจริงๆอันนี้ยอมรับเลยไม่รู้จริงเอาชื่อไว้บนหัวกิวอ่ะ คือเอาเอาปกติปกติกิวมันจะมีเขียนเขียนคำคำได้ใช่ไหมล่ะแต่เอาชื่อย้ายขึ้นไปแทนอ่ะ มันฮิตมากเลยดิ มันฮิตมากเลยใน อี พี เก่าๆอ่ะมันฮิตมากเลย เออเดี๋ยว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 แอดจะหาคำตอบพรุ่งนี้แล้วกันนะครับนะวันนี้กดมาเลยแอดเพื่อนแอดเอง <laughs> เพื่อนแอดเอง ให้กดเพื่อนเหรอ เอาปะล่ะ เพื่อนแอดเอง กดมาเลยแอดประสาน เอฟ ซี กูนี่โหดๆทั้งนั้นนะ เห็นหน้าใครไม่ได้เลยอ่ะเห็นเห็นหน้าใครก็จะย่ำหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะ เกินไป เกินไป เล่นได้ป่าวะ ดันคุณแอครับคุณแอเนี่ยครับแอตัวปลอมเนี่ยนะครับ เออนั่นแหละดิผมก็ยังงงกับเขาอยู่ เออ แอตัวปลอม อะไรของเขาแอตัวปลอมเนี่ยคืออะไรของเขา คุณคุณสร้างซีโอดิคุณโอ้โหคุณ ซีโอต้องดังทุกเซิร์ฟนะครับนะแร่ตกง่ายไหมตกง่าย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 เออจ้าง เออต้องเรียกต้องล่างซีโอมาเล่นนะไม่ได้นะครับผมว่า skill อันเดียวไม่พอนะครับอันเดียวไม่พอ เออ เออ ใครอ่ะตัวใครอ่ะ เออ เออตัวใครก่อนเออ ใครวะ มาเพื่อนแอดเนี่ยมันใครวะ เอ็มเท่าไหร่ครับตอนนี้น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับแล้วแต่วันอ่ะมันแล้วแต่วันนะครับมันมันบอกยากเหมือนกันนะครับ skill ก็พอใช้อยู่ พาวเลือดผมว่าเล่นได้นะ แล้วประเด็นคือจุดมุ่งหมายอ่ะคือจีเขาอยากให้เราเล่นสองสายเว้ย เอ่อหลวงพี่จีเขาอยากเล่นสองสายคือเวล max ก็เวล max ตั้งสองร้อยอ่ะก็คิดดูแต้ม skill จะขึ้นไหมล่ะแล้วแล้วแถมมี เออแล้วแถมอันใหม่อ่ะจีเขา add add quest ที่แต้ม skill บวกอีกยี่สิบเข้ามาตีไอ้บุหรี่อ่ะ คือ add มาเพิ่มเลยอ่ะ ร้อยห้าเจ็ดครับ เหลือจะเฟือเลยครับ ไม่ไปเวลอ่ะพาแอะแอะเวลอยู่เนี่ย เออแอะตัวปลอมนะ แอะตัวปลอมนะครับขึ้นขึ้นดีไหมคุณแอะขึ้นดีไหม เออ ก็บอกให้ตั้งสี่โอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ขอกลับไปเอา skill ก่อน skill ไม่พอ นั่น ไอ้ไอ้ไดโนเสาร์เขาชวนผมไปนะสรุปเขาเล่นใช่ไหมผมจะได้ไปช่วยผมผมไม่สบายอ๋อไม่สบายเลยเลยนอนยาวก็บอกว่าอย่า เฮ้ย ไม่สบายก็อยู่นั่นแหละนะครับไม่สบายพักผ่อนไปนะครับ พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวซื้อเก้าเจ็ดก่อนเก้าเจ็ดไม่พอนะครับ แป๊บนึงนะคุณนะเก้าเจ็ดโอเคครับเดี๋ยวไปเดียวแหวน เดียวแหวนจากตัว TPGM ก่อนเอาแหวนปิ้นมาก่อนนะครับนะ ชักนานไปหน่อยกูว่าแล้ว ฉันบอกนายแล้วว่าว่านายอย่าชักเยอะนะครับเป็นยังไงล่ะนะครับ เออต้องให้ท่านประกาศนี่นะครับโยโย่สวัสดีครับคุณประกาศ ฮัลโหล พูดปุ๊บมาปั๊บ กำลังนินกำลังนินทา เออไอเรานินทาปุ๊บก็โผล่มาปั๊บเซิร์ฟนี้แร่ตกง่ายครับมันราคามันอาจจะถูกหน่อยแต่มันตกง่ายนะครับเงินในโตก็ drop พันสี่อ่ะตัวหนึ่งนะขั้นต่ำขั้นต่ำเฮ้ยไม่ใช่ขั้นต่ำดิ อ่าครับขอบคุณครับสุพัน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 สี่อ่ะพันสี่นะครับมันก็โอเคอยู่นะนะครับ มันง่ายไปเหรอ ดีครับแอดกุลีสวัสดีครับ อืม มันหาง่ายไปใช่ไหม อืมหกสิบ แลนหกสิบเหรอเนี่ยบัฟห้าเจ็ดอยู่นะวะ ห้าเจ็ดสิบ ห้า ห้าเจ็ดสิบ อ่าโดดชมพูแพงมากเลยนะคุณเนี่ย แพงมากนะ บัตรลัสโอเคนะครับนะแป๊บแป๊บแป๊บคุณนะเดี๋ยวผมจะเรียน skill อันนี้ด้วยผมจะเรียน skill เอ่อหมัดปิ้นด้วยจะได้เพิ่ม buff ให้คุณด้วยทีเดียวหมัดพาว skill ตัดธาตุไหมครับฮะ อะไรนะ อะไรนะ ให้อีกที ให้อีกทีให้อีกที อี พี หนึ่งกับ อี พี สามต่างกันยังครับแน่นอนเลเวลครับสอง skill สาม map ใหม่นะครับสี่วิธีการเล่นนะครับมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ วิธี วิธีการเล่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะ แต่มันก็ยังเป็นคลาสสิกอยู่นะ ร้อยเก้าแปด เอาตัวยืนไม่ได้เหรอครับ อาวุธก็ต่างนะครับอาวุธก็ไม่เหมือนนะครับอาวุธไม่เหมือน skill ไม่เหมือนนะครับนะ skill ก็เหมือนกันแหละเนาะแต่วิธีเล่น ถ้าถามว่าต่างไหมต่างไม่มากแปดเจ็ดถ้าตัด แปดเจ็ดร้อยเจ็ดตัด อืม ตัดตัดตัดนะครับมันตัดหลายท่าอยู่นะครับตัด ตัดหลายท่าอยู่ ผมติดตามนานแล้วคาบาวครับเกมนี้คาบาว ใช่เหรอ ผมทำให้เขาไม่เล่น เอส จี ได้อะคุณคิดดูดิ <laughs> Spinning Kick เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวทำ skill เก้าเจ็ดก่อนแอดจะเล่นพาวเลือด นะครับแอดจะเล่นพาวเลือดเนี่ย skill ตัดเห็นไหมเก้าเจ็ดนี่ก็ตัด แปดเจ็ดก็ตัดเก้าเจ็ดก็ตัดนะครับตัดหมดแหละนะครับนะ ตัดหมดตัดหมดนะครับตัดหมดนะครับตัดหมดนะครับเอ้ยมันต้องมีสี่เจ็ดด้วยนี่หว่าแอดลืมนะครับ มันมีสี่เจ็ดเวทด้วยนะครับนะเอลโบ เฮ้ย เฮดคัท แล้วก็ไปเรื่อยแล้ว มันผมเนี่ยแหละ มันก็เวลไวดีนะครับมันก็โอเควิ่งไวหวัดดีครับพี่ส่งดิสได้ไหมเออลืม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  ลืมลืมลืมนะครับ ลืมลืมเดี๋ยวส่งดิสให้เดี๋ยวส่งดิสให้เดี๋ยวส่งดิสให้นะครับไปอยู่กับคุณเล็กนะไปอยู่คุณเล็กนะ ติด ติดต่อคุณเล็กนะติดต่อคุณเล็กนะนะครับ ฮัลโหล อ้าว อ้าวค้างเหรอ ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งไปแล้วไปขออยู่กับคุณเล็กนะครับนะ Select Channel นะครับนะ ไปอยู่กับตาเล็กไปอยู่กับตาเล็กนะครับนะ ไม่หลมมันหลุดมันหลุด คุณผมพูดกับคุณตั้งนานไม่ใช่กูหลุดนี่เองเน็ตเน็ตหลุด เดี๋ยวเฮ้ยเน็ตหลุดเฮ้ย เน็ตหลุดครับลูกพี่ เน็ตหลุดครับ การ์ดเน็ตเฮ้ยเน็ตหลุด เฮ้ย ไปได้ไงนะครับอ้าว หลุดไหมเนี่ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดดิเหรอวะไม่ได้ปิดนี่วะ โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับนะ มันหลุดอ่ะเมื่อกี้เน็ตมัน disconnect อ่ะนะครับนะผมถึงบอกไงผมไม่ค่อยอยากขยับอะไรนะครับเวลาทำอ่ะนะครับผมไม่ค่อยอยากขยับอะไร แล้วกูต้องเข้าสองรหัสอ่ะ อยู่นั่นแหละคุณนะแป๊บนึงคุณลงไฟฟ้ายังอ่ะ ฮัลโหล อ๋อ ผมเข้าไปกำลังเข้ามันมีสองตัวมันก็เลยต้องเข้าสองตัว เหนื่อยใจกันเล่นสองตัวกูจะกูจะย้ายชื่อ TPGM จากตัวนั้นมาตัวนี้แล้วนะครับนะ เล่นเล่นยังเล่นไอโคอยู่ไหมไม่คงจะไม่ได้เล่นแล้วแหละครับหมัดเด็กโหดกว่าครับไม่จริงอ่ะคุณหลอกผม นะอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ก็ขึ้นง่ายด้วยเฮ้ย เออ ไอเราก็ติดขึ้นง่ายไปอีก ร้านนรงค์สวัสดีครับส่งไปแล้วส่งไปแล้วนะครับนะถ้าใครจะอยู่ เอ่อกิวเอสจีนะครับไปอยู่คุณเล็กได้นะครับนะ หรือจะอยู่กับคุณนามก็ได้นะครับนะอยู่กับตานามก็ได้นะครับอยู่ตาเล็กก็ได้ได้หมดอะนะครับแล้วแต่คุณเลย ผมจะตั้งกิวผมอยู่เดียว โบสุขสันต์โอ้โหหลวงพี่เข้ามา สวัสดีฮะ เมื่อกี้มันหลุดนะครับเน็ตมันหลุดนะครับ เดี๋ยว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  เขาขิงอะไรกันนะ เอลโบยี่สิบเจ็ดหมัดเด็กต้องหมัดเด็กก็ต้องเอาตั้งรับอีกอะนะครับนะ Weapon Mastery เนี่ยต้องอัพนะครับหมัดเด็กโหดใช่ไหมไม่จริงอะนะครับนะหมัดพาวเตะแรงกว่าแต่แต่ถ้าว่าหมัดเด็กโหดไหมผมว่าโหดเหมือนกันนะ แต่หมัดพาวมันจะโหดกว่านะครับ ถ้าถามเรื่องความโหดเหรอ Elbow Crush สี่เจ็ด Mediterranean Power Up โอเค อย่าบอกนะกูต้องอัพท่านี้เวลตันด้วยนะครับ บูเพิ่ม attack สี่สิบ ท่านี้ก็โกงเกินนะครับนะ เพิ่ม attack สี่สิบเลยเหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานะครับ คุณยังไม่เคยเจอหมัดเด็กของจริงไง